1 เทคนิคเกลี้ยกล่อมแฟนให้ทำตามที่คุณต้องการ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับครูแซมมี่ เออร์นันเดสที่บาร์เซโลนาสเปนเหมือนเคยนะคะ วันนี้ครูแซมมี่มีเทคนิคพิเศษ ที่จะมาสอนให้คุณใช้เกลี้ยกล่อมแฟน เวลาที่คุณอยากให้แฟนเนี่ยทำในสิ่งที่คุณต้องการ การบังคับจิตใจเนี่ยมันทำให้คู่ของคุณไม่มีความสุข ถึงเขาจะทำตามที่คุณบอกก็ตามอ่ะ แต่เขาก็ทำไปงั้นๆน่ะ บางทีก็อารมณ์เสียใส่กัน เพราะว่าเขาทำด้วยความไม่เต็มใจ เขาไม่อยากทำ ครูแซมมี่มีวิธีการให้เขาทำตามที่คุณบอก โดยไม่ต้องบังคับ เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคสำหรับการใช้โน้มน้าวใจใครก็ได้ ให้เขาทำตามที่คุณต้องการ โดยเขาจะทำมันด้วยความยินดี ทำด้วยความสุข เทคนิคนี้มีชื่อว่า Metaphor หรือว่าเทคนิคการเปรียบเปรย สมมุตินะคะว่าแฟนคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบมาสายเป็นประจำ เวลานัดกันแล้วเนี่ยก็มาสาย 10 นาทีบ้าง 15 นาทีบ้างจนคุณเบื่อคุณเอือมละอา วิธีการที่จะใช้แก้นะคะ คุณอาจจะรอให้แฟนของคุณเนี่ยมาถึง เสร็จแล้วคุณอาจจะบอกเขาว่าที่รักที่รักมาสายอีกแล้ว เขาเศร้ามากเลยอะ แต่การบอกแค่นี้มันไม่พอนะคะ เพราะเขาจะไม่อิน แฟนฟังก็แบบอ่ะก็เศร้าอ่ะ เศร้าแล้วยังไงก็รู้สึกเศร้า แต่ถ้าคุณบอกเขาว่าวันนี้ เขารู้สึกเศร้ามากเลย เวลาที่ที่รักมาสายอ่ะ มันเหมือนตอนที่เขาเป็นเด็กอนุบาล แล้ววันนั้นแม่เขาไม่มารับเขาตรงเวลา เพื่อนๆในห้องเรียนกลับบ้านกันไปหมดแล้ว เหลือเขาคนเดียวที่นั่งคอยแม่อยู่ที่โรงเรียน ที่รักรู้ไหมว่ามันเศร้ามาก เขาชะเง้อมองแม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่เห็นแม่มา วันนี้มันก็เศร้าแบบนั้นเลยนะที่รัก เห็นไหมคะ โอ้โห ใครฟังใครก็อินค่ะ นี่เป็นเทคนิคที่สำคัญมากนะคะ เพราะเวลาที่เราต้องการให้ใครเข้าใจเราและทำตามเราเนี่ย เราต้องให้เขาอินตามไปกับเราด้วย ดังนั้นเทคนิคการเปรียบเปรยเนี่ยค่ะ มันคือการเอาสองสิ่งที่มีคุณสมบัติคล้ายกัน เอามาเปรียบเปรยกัน วันนี้ ฉันรู้สึกเศร้ามากที่เธอมาช้า มันเหมือนกับอะไร มันเหมือนกับวันนั้น ฉันรู้สึกเศร้ามากที่แม่มารับฉันที่โรงเรียนช้า เพื่อนๆกลับกันไปหมดแล้ว เหลือฉันนั่งคอยแม่อยู่คนเดียว ฉันจะเง้อคอยแม่ครั้งแล้วครั้งเล่า แม่ก็ยังไม่มา สองสิ่งนี้นะคะมันมีจุดที่ เชื่อมกัน มันเป็นเหมือนกัน ก็คือการรอคอยแล้วก็ความเศร้า เมื่อเอามาเทียบกันนะคะ มันจะเชื่อมกับคนฟังทันที เพราะวิธีการ metaphor เนี่ยมันคือการยิงเข้าไปตรงสมองส่วนกลาง ซึ่งสมองส่วนกลางเนี่ยมันคือสมองส่วนของความรู้สึก และก็อยู่ตรงต่อมของการตัดสินใจ มนุษย์เนี่ยจะตัดสินใจไปทางซ้ายหรือไปทางขวานะคะ มันแนบอยู่กับอารมณ์ เพราะฉะนั้นการเปรียบเปรยหรือ metaphor เนี่ยจึงทำให้เกิดอารมณ์เกิดเป็นความรู้สึกได้ง่ายแล้วก็ได้ไว ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากให้แฟนคุณเนี่ยทำไปในทิศทางที่คุณต้องการ คุณก็แค่หาเรื่องเปรียบเปรยให้มันไปในทิศทางของความรู้สึกนั้น แล้วมันก็จะเป็นการสนับสนุนความรู้สึกของแฟนคุณให้ไปในแบบทิศทางที่คุณต้องการนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ ก็มี ความรู้ดีๆ เพียงเท่านี้ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจครูแซมมี่ เออร์นันเดส จำไว้นะคะว่าอย่า แต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่ปรึกษาครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ